สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วค่ะช่อง AEY Auto Import นะคะเรากำลังทำพิธีนะคะเปิดโชว์รูมใหม่นะคะที่ติดกับ โชว์รูมเก่าค่ะรามอินทรากม 14 นะคะใกล้แยกมินบุรีกับอาณาจักร AEY Auto Import นะคะเดี๋ยวคือเราได้ทำบุญเลี้ยงพระกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ฤกษ์ในการที่เจิมประตูนะคะกับพระอาจารย์หมีนะคะที่เราเชิญมาจาก จังหวัด บึงกาฬค่ะ ขอพรจากทุกๆคนนะคะช่วยอวยพรให้เอ๋หน่อยนะคะสำหรับกิจการใหม่นะคะตรงนี้ที่เราเปิดเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับในเรื่องของการบริการที่ดีมากขึ้นและเดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นอู่สีนะคะซึ่งยังไม่เสร็จคาดว่าอีกประมาณ2เดือนนะคะอู่สีจะเสร็จเรียบร้อยเราก็เลยทำกั้นเอาไว้นะคะแต่ในส่วนโชว์รูมเนี่ยเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ
พี่เอ๋ครับให้สัญญาณหลวงพ่อด้วยครับ39ให้สัญญาณหลวงพ่อด้วย
โทรศัพท์อยู่ไหน38แล้วค่ะ
รอเลยเนาะ
เดี๋ยวให้เจิมเสร็จก่อน
เจิมเสร็จก่อนนะ พี่เอ๋พี่39เลยก็ได้หนูถึงรายการฮะ
ไม่ต้องให้ท่านเจิมก่อน
เดี๋ยวนะครับ38อยู่
1 38
เดี๋ยวให้พี่เอ๋บอกครับ
เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ
เอ๋บอกเลย
39ค่ะ อันนี้ตอนนี้เรากำลังเจิม ประตูโชว์รูมนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะให้พราหมณ์ตั้งศาลนะคะแล้วเดี๋ยวเราพากันเข้าไปชมรถแล้วก็สำหรับใครที่อยากชมโคเวตนะคะ รอกันค่ะเดี๋ยวรอชมกันนะคะรถน่าจะมาถึงประมาณสักเที่ยงกว่านะคะรอชมกันค่ะโคเวตมาวันนี้แล้วนะคะค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรของทุกๆคนด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็ด้านนู้นนะคะก็จะเป็นพิธีพราหมณ์ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เราก็ เดี๋ยวเราก็จะตั้งเราเชิญพราหมณ์นะคะมาตั้งศาลนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวอันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นิดนึงนะคะค่ะเดี๋ยวเราอันนี้ก็คือเป็นพราหมณ์นะคะที่จะ
อ๋อครับผม อ่า ครับเป็นประธานมูลนิธิแสงธรรมในพระสังฆราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระญาณสังวรนะครับนะฮะในพระสังฆราชองค์กร
เรา อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับปัจจุบันยังเป็นประธานกรรมการอยู่ครับนะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับ ก็
วันนี้ก็
เชี่ยวชาญเรื่องการตั้งศาลพระพรหมพระภูมิ
ค่ะนะคะ
และศาลชยมงคลนะครับ
สนใจติดต่อได้นะคะเบอร์โทรอะไรคะ
082แล้วก็เลข3 5ตัวแล้วก็41ครับผม
ค่ะนะคะก็วันนี้ก็เป็นวันดีใช่ไหมคะ
นะครับ เป็นวันดีเป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์เป็นวันขึ้น15ค่ำ
ค่ะ
เลิกมหาเศรษฐีเศรษฐีควบมหาเศรษฐี
ค่ะ
คือควบกันก็หมายความว่าใครเปิดกิจการแต่งอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเปิดแล้วจะประสบความสำเร็จประสบความ ร่ำรวยครับผม
ค่ะสาธุ ค่ะ
ขอให้บริษัท AEY
ใช่ค่ะ
Auto Import มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้ววันนี้ท่านเจ้าภาพก็เก่งมากเจ้าภาพจะดูแลเรื่องเครื่องบวงสรวงเองหมด
ขอบคุณมาก ค่ะ
ถือว่า มีเขาเรียกอะไรล่ะมี sixth sense มีอะไร
ให้ลูกน้องช่วยกันค่ะเอคนเดียวก็ไม่ไหวค่ะเนี่ยค่ะพวกของไหว้นะคะ
นะฮะ อันนี้ของไหว้นะครับนะฮะที่เจ้าภาพเตรียมมาไว้นะครับนะฮะ
ค่ะ อัน
และการ
นี้ก็คือว่า พราหมณ์เป็นคนบอกให้เราเตรียมใช่ไหมคะว่าอะไรบ้างนะคะ
ใช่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 
ทั้งหมด3ชุด
ใช่ใช่สามชุดถ้าเป็นศาลเจ้าที่ก็จะต้องมีหัวหมูเป็ดไก่นะครับนะฮะการจัดเครื่องเซ่นไหว้เองเนี่ยมันดีตรงที่ว่าหนึ่งคือประหยัด
เพราะว่าตรงนี้เราจะมี ค่ะ
นึกออกไหมครับนะฮะนะเพราะว่าก็รู้อยู่ว่าบางทีการทำพวกเนี้ยเวลาเขาทำ organize หรือเหมาจ่ายกันโอ้โหมันเยอะแยะราคามันสูงมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากให้ท่านเจ้าภาพอ่ะนะฮะทำเองเพื่อเพิ่มความช่วยสามัคคีในหมู่คณะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ดีครับสวยงามครับนะฮะ
ค่ะ อันนี้
ใบสีก็สวยครับใบสีพรม
สวยไหมคะ
นะฮะใบสีพรมก็สวย
ค่ะ ช่างกล้องมาดูพวก
ครับ
เครื่องเขาเรียกอะไรนะคะของไหว้
ของไหว้ของเนี่ยอันนี้จะเป็นพระภูมิชยมงคล
ค่ะค่ะ อ๋อพระพรหม
พระภูมิฮะ
พระภูมิพระภูมิ
พระภูมิชยมงคล
ค่ะ
ส่วนด้านนี้จะเป็นเท้ามหาพรหม
อืม
ด้านนี้ก็จะเป็นเท้ามหาพรหมนะฮะ ท้าวมหาพรหมก็ได้มีการตั้งพาดเอาไว้ละนะสัจจะสัจจังอธิษฐานมิสัจจวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ของข้าพเจ้าเป็นเลิศกว่ามนุษย์ทั้งหลายยัตติทโตยโตตติมโตติโตมโตสังคโตมสังคติมติตสังพระพุทธังบรรจุบรรจุด้วยพระพุทธังพระธัมมังบรรจุบรรจุด้วยพระธัมมังพระสังฆังบรรจุบรรจุด้วยพระสังฆังเหยียบเป่งของเบ่งสวาหะ
ค่ะค่ะ
สาธุ ตั้งพาดไว้ให้เรียบร้อยละก็เลยยังไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะบวงสรวง
อ่าฮะ
นะฮะก็รอให้ท่านเจ้าภาพได้เลิกก่อนรอให้พระท่านนะครับตอนนี้พระท่านกำลังทำพิธีมงคลอยู่
ค่ะ ได้ ใช่ งั้นเดี๋ยวเอไปขอรับน้ำมนต์ก่อนค่ะค่ะ
เชิญเลยนะครับ
โควิดอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะเที่ยงกว่ามาแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ
ปังปังหมื่นล้านแสนล้านเด้อ
หนูยังไม่ได้ยินเลย ขอใหม่
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังพวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุโอมอุอมะนะโมพุทธายะชนะมาน อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิมินาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิตะโจของพระพุทธเจ้าขอจงมาเป็นหนังมังสังพระธรรมเจ้าขอจงมาเป็นเนื้ออาติพระสงฆ์เจ้าขอจงมาเป็นกระดูกแต่ได้เป็นพงพงสวาสะสวาสุสวา นาปุตโมอัตนับโมปิดโอมอุอามะนะโมพุทธายะชนะมาร อ้าวนี่เหลือทองอยู่อ้าว ทองเต้
ห้องเต้ เอาละค่ะเดี๋ยวทำพิธีเปิดป้ายค่ะผู้เตรียม ค่ะ หนึ่ง นี่เลยค่ะเปิดทำการวันนี้นะคะ เปิดทำการเรียบร้อยแล้วค่ะกับ AEY Auto Import อาณาจักร AEY ที่ขยายให้ใหญ่มากขึ้นเพื่อรองรับการบริการอย่างสมบูรณ์แบบและดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะทำไมไม่เปิด เอาละค่ะ เอ๊ะ ถ้าพ่ออยู่คงดีใจเนาะ เย้ ยินดีต้อนรับนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับค่ะก็ วันนี้นะคะก็สำหรับตรงนี้นะคะเราก็จะทำเป็นโชว์รูมนะคะทั้งรถมือสองเกรดพรีเมียมด้วยนะคะซึ่งเป็นการการันตีและยืนยันว่าเราการันตีราคาขายต่อหากท่านซื้อรถกับเราได้ราคาดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับ วันพรุ่งนี้นะคะเราจะเป็นงาน AEY Auto Show ครั้งที่ 4 นะคะซึ่งในงานเนี่ยวันที่ 1 จะเป็นวัน VIP ลูกค้าของเราพาเข้าไปชมข้างในก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมีการขยับรถมากัน
ใช่ครับ
<laughs> จริงๆมันเป็นไฟฟ้าแต่เรากดสวิตช์ไว้ค่ะ นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นโชว์รูมซึ่ง เดี๋ยวโควิดมาประมาณเที่ยงกว่านะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอารถมาจัดตรงนี้นะคะแล้วไลฟ์ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรถที่มีเข้ามานะคะที่ว่าท่านทุกท่านจะได้มาชมรถแบบว่าที่นี่จะเป็นงานเหมือนกับมินิมอเตอร์โชว์เลยนะคะซึ่งท่านสามารถมาชมรถได้หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ไม่ต้องไปเสียเวลารถติดนะคะก็สำหรับคันนี้เป็น Bentley นะคะตัวใหม่ล่าสุดแล้วเดี๋ยวเจ้าโควิดมาตอนเที่ยงแต่ว่าต้องขออนุญาตนะคะสำหรับท่านใดที่อยากชมโควิดนะคะเราขอให้มาชมได้ก็คือเริ่มเป็นวันที่2นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นวันที่1เป็นรอบ VIP เฉพาะลูกค้า AEY Auto ของเรานะคะที่จะมารวมกันที่นี่นะคะค่ะก็ท่านใดสนใจนะคะสำหรับงาน AEY Auto Show ซึ่งจะมีทั้งรถดีๆแคมเปญดีๆนะคะตั้งแต่ลูกค้าทั่วไปนะคะวันที่2ถึงวันที่6ค่ะเรียนเชิญนะคะณที่โชว์รูมใหม่แล้วสำหรับโควิดรอชมกันค่ะตอนเที่ยงนะคะนี่เลยนะคะ ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะอวยพรกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเอขออนุญาต ไป เขาเรียกอะไรนะไปทำพิธี <laughs> พราหมณ์ก่อนนะคะที่จะตั้งศาลนะคะ